รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ทีนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณท่านเสียงตบมือใครตบมือให้เรานะครับขอให้รวย100
ขอบคุณ
ล้านนะฮะ ครับ
โอ้โห ใครตบมือกับพวกเรานี่รวยเท่าไหร่นะ
100 ล้าน
และคนที่ไม่ตบมือ
ขอให้รวยพันล้านนะครับ
เนี่ย รวยแบบตำลึงเลย
ครับก็ขอให้มีความสุขได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้าด้วย
ในงานอุปสมบท
ครับผม
งานบุญงานบวชใครก็อยากมา
ถูกต้องฮะ
และงานนี้เป็นงานใหญ่จริงๆ
ครับ
ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคด้วย
อ๋อ
ที่ได้บวชลูก
ครับ
นี่คุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาค ถ้าไม่มีนาคยืนตรงกลางนี่กูมองเข้ามานึกว่าแกแต่งงานกันอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย
ทำไมอ่ะคนไหนคุณพ่ออ๋อที่ใส่ชุดสีชมพู
คุณพ่อตัวเล็กๆคุณพ่อจะพูดน้อย
เหรอฮะ แล้วคุณแม่
คุณแม่บนเวทีก็พูดไม่เยอะแต่ถ้าอยู่ข้างล่างนี่ด่าผัวเนี่ยมึงไม่ซ้ำกันหรอก
แล้วพูดเหรอ นะครับ นี่ปาก
แม่พรแม่พร
โอ้คุณแม่ก็เป็นคน